สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ ยี่สิบสาม สามัญปี ห้าเก้า นะครับ ข้อที่ ยี่สิบสาม โจทย์บอกว่า ถ้าสาร X ทำปฏิกิริยากับ Y ได้สาร Z เมื่อทำการทดลองโดยผสมสาร X นะครับเข้มข้น หนึ่ง โมลาร์ปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนกับสาร Y เข้มข้น หนึ่ง โมลาร์เหมือนกัน ปริมาตร หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนเหมือนกันนะครับ จากนั้นหาความเข้มข้นของสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทุกๆ สิบ วินาทีนะครับ ได้ผลดังตารางให้ข้อมูลมา blah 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 จากข้อมูลตรงนี้โจทย์ไล่ถามเราทีละประเด็นครับว่าไก่ไข่ควายงูจานอะไรมันถูกต้องกันแน่นะครับ ก็ต้องไล่เช็คกันทีละ choice เริ่มต้น เราต้องรู้ปฏิกิริยาก่อนว่าสมการของเราหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ผมสังเกตเอาสัก สิบ วิก็ได้นะครับว่านะครับ x เนี่ยมันจะลดลง ศูนย์จุดสอง โมลาร์นะครับ ในขณะที่ y เนี่ยโอ้มันลดลง ศูนย์จุดสาม โมลาร์ภายในเวลา สิบ วินะ แล้วก็ z เนี่ยมันเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์นะครับภายในเวลา สิบ วินาที เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถตีความเข้มข้นที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ กลับไปเป็นสัมประสิทธิ์ได้ โดยการทำให้ทุกตัวเป็นอย่างต่ำถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็นอัตราส่วน สอง ต่อ สาม ต่อ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นกอไก่เนี่ยเปิดมาเนี่ยผิดแน่นอนนะครับ มันต้องไม่ได้หน้าตาของสมการ มันต้องไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันต้องกลายเป็น x สอง ส่วนนะครับต่อ y สาม ส่วนเออแล้วเกิดปริยากลายเป็น ห้า ส่วนของ z แบบนี้เป็นต้นนะครับปริยาที่ปฏิกิริยาที่ถูกต้องนี่คงคงไม่ใช่แบบนี้นะครับ งั้นก็ไปดูขอไข่ต่อ ขอไข่โจทย์บอกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยามีค่าเท่ากับ สองจุดห้า เท่าของอัตราการเกิด z ฮะอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยก็คือ R ใหญ่นะครับ R ใหญ่เนี่ยมันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้า R R Z ฮะเดี๋ยว R Z มาจากไหนนี่อ๋อไอตัวนี้คือ Z อ๋อตายแล้วผม <laughs> นะครับไอตัวนี้คือ Z ไอดีนะเนี่ยเห็นทันนะ แต่ก็ตัดอันนี้ก็ก็ถูกใช่ไหมครับ เอ้ยเกือบไปแล้ว R ใหญ่เนี่ยครับมันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้า R Z นะครับมันไม่ใช่ สองจุดห้า เท่าเลยนะครับเศษหนึ่งส่วนห้าเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดสอง ด้วยซ้ำนะครับใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสอง ด้วยซ้ำ R ใหญ่เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เท่า R Z ไม่ใช่ สองจุดห้า เท่า R Z นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมั่วนะครับมั่วทั้งดุ้นเลยขอไข่เนี่ยผิดแน่นอน งั้นก็ ไปดูคอควายต่อนะครับถ้าคอควายถูกก็โชคดี ถ้าสวยก็สวยต้องหากันจนจบนะครับคอควายอัตราการเกิดปฏิกิริยาในช่วง สิบอ่าศูนย์ถึงสามสิบ วินาทีเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้จริงไหมนะครับอันนี้ก็ผมขออนุญาตลากมาไว้ตรงนี้แล้วกัน โจทย์กำลังถามหา R ใหญ่นะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่สะดวกที่จะหา R ใหญ่ตรงๆ ผมก็หาจาก x ก็ได้ R ใหญ่ด้วยความที่สัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยมันเป็น สอง R ใหญ่ก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง rx นะครับแล้วก็ค่อยๆแทนค่าธรรมดานะครับเศษหนึ่งส่วนสองก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับเขาต้องการเป็นโมลาร์ต่อวินาที อันนี้อ่านกันเป็นนะครับโมลาร์ต่อวินาที แต่ว่าโจทย์เนี่ยน่ารักมากนะครับให้โมลาร์มาเลยครับในตารางนี่คือเป็นโมลาร์มาแล้วไม่ไม่ได้หลอกไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะนั้นก็นะเอาวันนี้เลยมาใช้ได้เลยนะครับจากศูนย์ถึงสามสิบเห็นไหมครับหนึ่งเหลือ ศูนย์จุดห้าห้า ก็แสดงว่าจากศูนย์ถึงสามสิบเนี่ยมันลดไป ศูนย์จุดสี่ห้า โมลาร์นะครับคือเป็นโมลาร์มาแล้วครับโจทย์ไม่ได้หลอกอะไรเลยนะครับก็ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า โมลาร์หารด้วยเวลานะครับเวลาสามสิบวินาทีนะครับก็คิดเลขธรรมดากันแหละครับนะฮะก็สองคูณกับสามสิบเนี่ยก็จะได้หกสิบถูกไหมครับก็จะได้หกสิบมันก็จะเหลือ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับหารด้วยหกสิบนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า หารด้วยหกสิบมันก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า หารด้วยหกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ผมขอแอบทดกับมือได้ไหมผมขี้เกียจกดเครื่องคิดเลขแล้วจะฝึกหัด นะทำคิดเลขให้เร็วเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า หารหกก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับตรงนี้ก็ ศูนย์ หก ห้า สาม สิบ หก หก สาม หก หก เจ็ด สี่ สอง นะครับอ่า สี่ สอง แล้วก็ หก ห้า สามสิบ โอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า ย้ายจุด หนึ่ง สอง สาม มันก็จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม หน่วยเป็นโมลาร์ต่อวินาที เอ้าตรงเป๊ะนะครับก็ตอบข้อคอควายได้เลยนะครับแต่ว่าผมก็บอกตรงๆนะครับว่าผมนี่ถ้าไปคิดเลขนี่สู้เขาไม่ได้แน่นอนนะครับก็ทำเอาแบบนี้แหละนะครับแต่ถ้าอยู่ในห้องสอบนี่ผมผมก็กังวลเหมือนกันนะครับว่า มันมันจะใช่หรือวะไอ้เหี้ยแบบปกติเนี่ยข้อสอบที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยมันชอบอยู่ข้างล่างหรือเปล่าผมก็มีวันมีไหวนะผมว่าผมขอเช็คงองูกับจอจานอีกสักนิดหนึ่งถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็คืององูเนี่ยอัตราการลดลงของ x เป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราการลดลงของ y เอ่อนักเรียนครับผมว่ามันไม่ใช่นะครับเพราะว่า อัตราการลดลงของ x เนี่ยมันเศษหนึ่งส่วนสอง อาร์ เอ็กซ์ มันเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม อาร์ วาย ถูกไหมครับเพราะนั้นเมื่อคุณจัดรูปให้มันสวยงามถูกต้องเขาแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันเท่ากับเศษสองส่วนสาม อาร์ วาย นะครับไม่ไม่ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า เท่าเลยนะครับไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า เท่าเลยผมว่าที่เขาตอบ หนึ่งจุดห้า เท่านี่เขาย้ายข้างผิดหรือเปล่าคือเขาย้ายสามมาฝั่งนี้หรือเปล่าแล้วสามตัดกับสองมันได้เสร็จมันได้ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับไอ้แบบนั้นมันต้องพูดว่า อาร์ วาย เป็น หนึ่งจุดห้า เท่า อาร์ เอ็กซ์ นะครับไม่ใช่ อาร์ เอ็กซ์ เป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของ อาร์ วาย นะครับไอ้นี่เหมือนผมว่าเขาจะย้ายข้างผิดนิดนึงนะครับใครย้ายข้างผิดด้านนี่ซวยเลยนะครับตุยเย่เลยข้อนี้เสียได้นะครับแล้วก็จอจานอัตราการเกิดปฏิกิริยาในช่วงศูนย์ถึงสิบเนี่ยวินาทีเนี่ยมีค่าเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับเราข้อนี้เนี่ยไม่ต้องหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็น R ใหญ่จริงๆก็ได้นะครับเรากะประมาณด้วยสายตาก็คือว่านะครับถ้าช่วง สิบถึงยี่สิบ เนี่ยเห็นไหมครับมันเท่ากับช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ เนี่ยอัตราการลดลงตรงนี้จะต้องเท่ากันซึ่งตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยเราเคยลบกันมาแล้วรอบหนึ่งว่ามันลดลง ศูนย์ จุดสอง นะครับแต่จากนี่ถึงนี่นี่เวอร์มันลดลงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เองครับนักเรียนนะครับจากนี้ถึงนี่ลดลง ศูนย์จุดสอง จากนี้ถึงนี่ลดลง ศูนย์จุดหนึ่ง คือมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับมันไม่เท่ากันอยู่แล้วยังไงก็ต้องผิดแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยที่เขาตึงๆกันหน่อยนะครับบางคนเขาก็แนะนำผมมาว่าจริงๆพี่ไม่ต้องดูก็ได้นะพี่ไม่ต้องดูก็ได้นะว่า ช่วงแรกกับช่วงหลังเนี่ยมันเท่ากันไหมคือปกติแล้วเนี่ยปฏิกิริยาเคมีเนี่ยช่วงแรกมันจะต้องเกิดเร็วกว่าช่วงหลังเออโอเคจะดูแบบนั้นก็ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่า มันมันก็ไม่ใช่ทุกสมการนะ <laughs> โจทย์บ้านเราเนี่ยมันแปลกๆนะโจทย์บ้านเราเนี่ยแปลกๆนะคุณอย่าจะไปเอาธรรมชาติมาตอบมากเกินไปนะ <laughs> เหมือน อี ศูนย์ ปยาน redox นี่ ต้องเป็นปยาน reduction บางทีก็ไปบังคับให้เป็นออกซิเดชันก็มี <laughs> นะเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวของผมนะผมผมไม่กล้าเลยนะครับผมไม่กล้าเลยผมผมเอาจากโจทย์จริงๆนะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้เยอะแต่ว่าผมยึดตามโจทย์เป็นหลักเพราะผมกลัวอะไรที่แปลกๆโผล่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าข้อที่ยี่สิบสามเนี่ยผมเฉลยไว้เป็นคอควายแล้วกันเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดี